ผมว่าตัวละครเมฆเป็นคนที่ รักชาติมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆมีความรักครอบครัวสูงมากๆแต่ว่าจะไม่แสดงออกถึงความรักแบบด้วยคำพูดจะเป็นการกระทำก็จะเป็นแบบ ผงผางผงผางแต่ว่าตัวน้องชายเนี่ยเป็นคนที่ ในสายตาเราเรามองว่าไม่เอาอ่าวแล้วก็ขี้ขลาดจะเอาแต่หนีปัญหาอย่างเดียวเราก็เลยรู้สึกว่า ทำไมมึงไม่มีความรับผิดชอบในชีวิตตัวเองแบบนี้แล้วเราก็จะมีความแบบ ทะเลาะกับมันบ่อย
ไม่ได้หรอกนะเว้ย อยากจะมีทุกอย่าง โดยที่ไม่ปกป้องอะไรเลยสักอย่าง
แต่ว่าพอเราเจอเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยมันก็เลยทำให้เราก็ต้องเลือกว่าเราจะเอายังไงกับมันกันแน่ครับผมไม่เคยเล่นหนังซอมบี้มาก่อนเนาะแล้วเราก็อยากเล่นหนังซอมบี้มาตลอดอยู่แล้วประกอบกับพี่โขมกำกับด้วยมันก็เลยทำให้เหมือนทุกอย่าง ง่ายมากๆที่จะตัดสินใจรับเล่นครับจริงๆเราไม่เคย search Google ว่าหน้าตาพี่โขมเป็นยังไงเนาะแต่ว่าชื่อพี่โขมปุ๊บ ฟังชื่อแล้วดูดุอะไรเงี้ย <laughs> แต่พอเจอตัวจริงปุ๊บพี่โขมดูแบบ friendly แล้วก็น่ารักมากๆครับแล้วก็แบบรับฟังเราทุกเรื่องจริงๆในฐานะนักแสดงคนหนึ่งครับ ผมรู้สึกว่าปกติแล้วถ้าหนังซอมบี้อย่างเงี้ยมันก็จะเล่ามุมมองคนซะส่วนใหญ่แต่ว่าเรื่องนี้มันเหมือนกับได้เล่ามุมมองซอมบี้ด้วย การที่คนเราอยู่ๆมันต้องมากลายเป็นสิ่งเนี้ยแล้วเราได้เล่ามุมมองผ่านไอ้ซอมบี้จริงๆเนี่ย มันมี struggle อะไรมั่งวะที่คนคนหนึ่งมันจะต้องเจอ ในวันที่เราไม่กลายเป็นปีศาจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ